ดาวพระศุกร์นะครับกำลังจะย้ายราศีนะครับ ใครเกิด ห้า ราศีต่อไปนี้ดวงดีขึ้น หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
อย่าลืม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาพูดเรื่องดวงชะตากันนะครับ ดาวพระศุกร์เนี่ยกำลังจะย้ายราศีนะครับ ส่งผลให้คนที่เกิดใน ห้า ราศีต่อไปนี้นะครับ ดวงชะตาดีขึ้น หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องชื่อเสียงเนี่ยดีมากๆนะครับ พร้อมคาถาเสริมดวงชะตากันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก็ฝากไว้ก่อนใครที่อยากได้วอลเปเปอร์เสริมดวงแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ ท่านจะได้วอลเปเปอร์เลิกเปลี่ยนคาถาที่ควรสวดทั้งหมดเนี่ยเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ จากปกติ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท นะครับ ก็ช้าหมดอดนะ โอเค ก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาถอดดวงชะตากันนะครับ ดาวพระศุกร์เนี่ยกำลังจะย้ายราศีนะครับ เป็นเกษตราธิบดี คืออะไร เกษตราธิบดีก็คือ มั่งคั่ง มั่งมี อุดมสมบูรณ์นะครับ หากินคล่องนั่นเองนะครับ ส่งผลให้ใครที่เกิดใน ห้า ราศีต่อไปเนี้ยดวงชะตาดีในด้านที่ต่างๆกันนะครับ ก็จะมีราศีไหนบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เริ่มจากราศีแรกนะครับ ก็คือคนที่เกิดในราศีเมษนะครับ ใครที่เกิดราศีเมษนะครับ หลังจากนี้อีกประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยดวงเรื่องการเงินของคุณจะดีมากนะครับ หาเงินเก่ง หาเงินคล่อง ค้าขายดีมีกำไรนะครับ มีงานเข้ามาเยอะมากๆนะครับ คนที่เกิดราศีเมษเนี่ย ยิ่งถ้าได้ทำออนไลน์แล้วเนี่ย โอ้โห ดวงชะตาคุณหนึ่งเดือนหลังจากนี้นะครับ ปังเฮงรุ่งมากๆ ก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงกอบโกยของผู้ที่เกิดราศีเมษนะครับ ใครเกิดราศีเมษเตรียมตัวรวยรับทรัพย์ รับเงินรับทองรับโชคได้เลยนะครับ ราศีที่สองนะครับ คือคนที่เกิดราศีพฤษภนะครับ ใครที่เกิดราศีพฤษภเนี่ยดวงดาวประจำตัวนะครับ เป็นเกษตราธิบดีนะครับ คือดาวประจำตัวเป็นเกษตรเนี่ยคือดวงแข็งดวงแรงนะครับ ดวงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเทวดาประจำตัวคุ้มครองได้อย่างเต็มที่นะครับ ส่งผลให้คนเกิดราศีพฤษภเนี่ยทำอะไรก็รุ่ง ทำอะไรก็เฮง ทำอะไรก็ปัง และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ใครที่เกิดราศีพฤษภเนี่ย คนที่คิดร้ายเนี่ยก็มีอันจะต้องแพ้ภัยตัวเอง เพราะ คุณดวงแรง ดวงแข็ง เทวดาคอยคุ้มครองนะครับ แต่ต้องหมั่นทำบุญอุทิศบุญกุศลให้กับเทวดาประจำตัวเสมอนะ แล้วจะช่วยได้เยอะเลยนะครับ สำหรับผู้ที่เกิดราศีพฤษภนะครับ ราศีที่สามครับ คือคนเกิดราศีกรกฎ ใครที่เกิดราศีกรกฎเนี่ย พระศุกร์เป็นเกษตรในเรือนลาภะนะครับ เรียกได้ว่าคนเกิดราศีกรกฎจะมีโชคลาภทางการเงิน หาเงินเก่ง หาเงินคล่อง หาเงินได้ไวนะครับ ก็ใครที่เกิดในราศีนี้เนี่ย เรื่องการหากินเนี่ยก็จะคล่องแคล่วนะครับ เรื่องโชคลาภเรื่องลาภลอยเนี่ยก็พอที่จะหวังผลได้นะครับสำหรับผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนะครับ ราศีที่สี่ครับคือคนที่เกิดราศีสิงห์นะครับ ใครเกิดราศีสิงห์ดวงเรื่องการงานของท่านเนี่ยจะดีมากๆนะครับ ดาวกัมมะเป็นเกษตรเนี่ยคืองานเยอะเงินแยะนะครับ คนติดต่อเข้ามามากมายนะครับสำหรับคนที่เกิดในราศีสิงห์นะครับ ก็รีบคว้าโอกาสนี้ไว้นะครับ เพราะว่าดาวพระศุกร์เนี่ยส่วนใหญ่จะเดินเฉลี่ยประมาณราศีละหนึ่งเดือนเท่านั้นนะครับ ใครเกิดราศีสิงห์เนี่ยต้องรีบขวนขวายนะครับ รีบทำมาหากินนะครับ แล้วจะรุ่งแล้วจะปังอย่างแน่นอนภายในหนึ่งเดือน นะครับ ต่อมาราศีที่ห้าครับคือคนเกิดราศีกันนะครับ ผู้ที่เกิดในราศีกันนะครับ ดวงชะตาเรื่องชื่อเสียงและความสำเร็จเนี่ยโคจรเป็นเกษตรนะครับ ก็จะส่งผลให้คนที่เกิดในราศีกันนั้นประสบความสำเร็จนะครับ ในเรื่องการเรียนการงานได้รับคำชมนะครับ ได้รับการยกย่องเชิดชูจากคนในวงสังคมของคุณนะครับ มีโอกาสที่จะ ดังจะรุ่งจะรวยนะครับ ยิ่งถ้าคุณทำออนไลน์ด้วยเนี่ยยิ่งดียิ่งรวยยิ่งปังเลยนะครับ ก็ใครที่เกิดห้าราศีนี้นะครับ ในช่วงนี้ดวงชะตาของคุณโดดเด่นดีแล้วก็จะไม่แพ้ใครนะครับสำหรับคนที่เกิดในห้าราศีแล้วก็ผมขอเสริมนิดนึงนะครับว่า ถ้าจะให้ดวงดีสุดๆจริงๆเนี่ยต้องเป็นคนที่ทำงานค่าแรงขึ้นกับผลลัพธ์เป็นหลักนะครับ คือผมพยายามพูดเรื่องนี้เยอะมาก เพราะว่าทุกวันนี้อาชีพที่ค่าแรงขึ้นกับผลลัพธ์เนี่ยมันมีหลายอาชีพและคุณสามารถทำออนไลน์ได้นะครับ ไม่ว่าจะทำเพจทำช่อง YouTube ทำ TikTok หรือแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ มันมีเยอะมากๆ อาชีพที่ค่าแรงขึ้นกับ อ่า ผลงานของคุณอ่ะมันมีเยอะมากนะครับ คือถ้าคุณทำงานแบบค่าแรงขึ้นอยู่กับจำนวนชั่วโมงในการทำงานเนี่ยโอกาสที่จะทำให้ดวงมันปังมันดีสุดๆเนี่ยมันยากนะครับ ก็ต้องรอเจ้านายขึ้นเงินเดือนอย่างเดียว แต่ว่าถ้าคุณทำอาชีพทางออนไลน์เนี่ย มันมีโอกาสที่จะค่าแรงขึ้นกับผลลัพธ์ขึ้นกับฝีมือคุณนะ ถ้าคุณเก่งค่าแรงก็เยอะ ถ้าคุณยังไม่เก่งก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าใครสนใจเรียนคอร์สเกี่ยวกับการทำ YouTube การทำเพจก็ติดต่อผมเข้ามาได้นะครับ โอเค แล้วคราวนี้มาต่อกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้คาถาดีๆบูชาพระศุกร์นะครับ ก็วิธีการสวดให้ตั้งนะโมขึ้นมาสามจบก่อน แล้วก็ระลึกถึงพระศุกร์นะครับ เทพเจ้าแห่งการเงินและความรักนะครับ จากนั้นให้สวดดังต่อไปนี้นะครับ วาโทโนอะมะมะวา สวดแค่นี้นะครับ ให้สวดหนึ่งจบนะครับอ่ะหรือใครไหวนะครับ สวดยี่สิบเอ็ดจบกำลังของพระศุกร์นะครับ สวดได้ทุกวันเกิดทุกราศีนะครับ ไม่จำกัดนะ ใครสวดคาถานี้นะครับ เรื่องการเงินเรื่องความรักที่ติดติดขัดขัดอยู่เนี่ยจะค่อยๆปลดล็อกนะครับ จะค่อยๆดีขึ้นนะ ใครที่มีแฟนแล้วถ้าทะเลาะกับแฟนลองสวดและตั้งจิตอธิษฐานต่อองค์พระศุกร์ดูนะครับ ก็มีโอกาสที่จะแก้ไขปัญหาได้นะ คลี่คลายไปนะครับ ถ้าไม่ใช่เรื่องร้ายแรงอะนะ แต่ว่าถ้าเป็นคนที่โสดอยู่นะครับ แล้วสวดคาถานี้ก็มีโอกาสได้เจอคนถูกใจ ได้เจอคนดีๆ ได้เจอกับคนที่ชอบ ได้เจอกับคนที่ใช่ ได้เจอกับคนที่เราอาจจะคาดหวังอยู่นะครับ ก็พยายามสวดต่อเนื่องสม่ำเสมอในทุกๆวันนะครับ เพราะว่าดาวพระศุกร์เนี่ยจำเป็นกับเราทุกคนนะ แต่ด้วยความที่ว่าเขาเป็นดาวศุภเคราะห์นะครับ เวลาจะย้ายจะไม่ค่อยเป็นข่าวเท่าไหร่ ถ้าเราดูข่าวเนี่ยดาวที่ย้ายและชอบเป็นข่าวคือพระเสาร์ พระราหู พระพฤหัส แล้วก็มฤตยูนะครับ ซึ่งเป็นดาวใหญ่นะ สี่ดวงนี้จะเป็นดาวใหญ่นะครับ ก็คือมฤตยูก็เจ็ดปีย้ายครั้งหนึ่งนะครับ พระฤหัสหนึ่งปีนะครับ พระเสาร์สองปีครึ่ง พระราหูหนึ่งปีครึ่งนะครับ แต่ดาวพระศุกร์เนี่ยย้ายทุกเดือนเราก็เลยอาจจะคิดว่าไม่สำคัญ แต่จริงๆดาวดวงนี้สำคัญ เงินกับความรักใครบ้างไม่ชอบ อ่ะ ผมพูดถูกไหม ใครไม่ชอบเงินกับความรักนะครับ ตราบใดที่ยังอยู่ทั้งโลกเนี่ย เงินกับความรักเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ดังนั้นเนี่ยดาวดวงนี้สำคัญมาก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 นะครับ โอเค ก็คลิปนี้ประมาณนี้ฝากไว้นะครับ ก็ใครอยากได้วอลเสริมดวงก็ทักมาแล้วกัน อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็คลิปถัดๆไป สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ